กิจกรรมที่ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาความสามารถในการพึ่งพาตนเอง ให้เราได้เดินอย่างสบาย ให้เราได้มี อาชีพทำ ก่อนที่เรา เดี๋ยวฝึกใหม่เลย แล้วมาอยู่อย่างเงี้ยนะหายแล้วกี่เข็มกี่เข็ม ติดลุงกี่เข็มแล้วไปติด
นะครับเคสนี้แฟนแกติดแต่แกยังไม่ติด
ใช่
แก
มันเกี่ยวเรื่องภูมิมันเกี่ยวสภาพร่างกายของโรค608
หรืออาจจะนอนคลาสสิกก็ได้
เฮ้ย ไปนอนที่ไหน เท่าไหร่แล้วเนี่ยลุง66 10 กว่าปี โควิด
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว เป็นแล้วเห็นหรือยัง อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะ ใช่ไหมเป็นตัวอย่างที่ดีที่เกี่ยวกับเรื่องการประชาสัมพันธ์เชิงรุกหรือการสร้างตระหนักรู้ ไม่เราต้องไปพูดอย่างนี้นะจริงๆก็อย่างที่บอกนะว่าติดเหมือนกันก็จริงแต่อาการจะไม่หนัก ต่อไปเนี่ยอันนี้แม่ใช่ไหม ยังมีกำลังวังชาเด็กวัยรุ่น เฮ้ย เฮ้ย
เพราะว่า
นี่แหละจะเป็นตัวหลัก
ที่บอกว่า
ของชุมชนนี้
ชุดแรกๆก็เริ่มแก่งอกัน
ไป มึงทำที่ไหนมาก่อน มึงทำที่ไหนมาก่อน ทำให้ดีให้ได้มาตรฐาน นี่ที่สุดท้าย ได้แล้ว ใช่ไหมอ่ะ ช่างทหารเนี่ยฮะ ใช่ไหม ว่าอีก2 วันเสร็จไหมนี่
ต้องรอ
ไม่ต้องรอ รู้ ความสำเร็จของ พระองค์ท่านที่ ตั้งเป้าไว้ ก็เลยมาที่นี่เกี่ยวเรื่องการเขามาดู
ครับ
ให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ผมได้ปศุสัตว์มาอีก20 ตัว แล้วก็ในส่วนอีก10 ตัวก็ขยายผลให้สมาชิกฟาร์ม
อันเนี้ย
ในไอ้ที่
รู้ว่าแข็งแรงสุดแล้ว
สีเดียวครับเหลือตัวแล้วอาจจะที่อยากผลิต
กูเข้าไปยื้อ ตัวไถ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  เหมือนเอาฟาร์มมาตั้งไว้ที่นี่เพื่อให้ที่นี่ได้เลี้ยงมั่นใจว่า ไป อันนี้ของปศุสัตว์ อันนี้ปศุสัตว์
วันก่อนป้าแกเป็นโควิดก็เลยกลัวแกเบื่อก็เลยหางานให้แกทำ
มันก็ขึ้นแล้ว เฮ้ยเป็นโควิด
ไปแล้ว
ไม่ผมไม่กลัวหรอกเพราะ นี่แปลกมา อันนี้ตัวมัน พันธุ์อะไรนี่
โรดไอแลนด์เรดค่ะ
กูจะถามแก นี่ มันบางทีมันก้าวร้าวเหมือนกันนะ บางตัวเนี่ย
ร้อนร้อนเครียดว่าท่าน เวลาร้อนอากาศร้อน
เขาเรียกว่าโชว์ เขาเรียกว่าโชว์ ไม่ โชว์ตูด โชว์ตูด ทีนี้ต้องดูขนาดควบคู่กันไปด้วยนะ เนี่ยเหมือนลักษณะว่าไอ้หยิบมาหมายมา ก็เอาไปช่วยได้ ก็กลายเป็นค่าอาหารไป ก็ค่าอาหารไป
และเปลือกนี้พอทำเสร็จก็ใส่ถุงไว้ท่าน พอใส่ถุงไว้ปุ๊บ เราก็เอามาตากแดด พอมันตากแดดปุ๊บ
นะคะ ดูภาพครั้งที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ เรียบร้อยค่ะ สองครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ
อันไหนนะ อันนี้เหรอ อันไหนนะ แดงครึ่งใบอะไรนี่
อันนั้นชายชลจ้ะ
ชายชล ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ชายชลใช่ไหม อันเนี้ย
นี่เพิ่ง
ได้ดีนะ เหมือน
เพราะว่าเด่นแน่นอนนะฮะ คือผมว่าท่านทักแน่นอน
แต่ โอ้ อย่างนี้เหนามันเด่น
ครับ